แกงปลานางใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องมื้อนี้ว่าตักตอนขึ้นมาเบิ่งสุกแล้วเด้อพี่น้อง นี่มีตอนใหญ่ๆขาวๆครับโอ้พี่น้องมาเด้อมาเด้อครับ แกงปลานางครับ สิแกงปลานางพี่น้องมื้อนี้ปลานางตกง่ายเลยครับ3ตัวนี่ ใส่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มเขามีต้นหอมแล้วก็ผักอีตู่เนาะพี่น้องเนาะ เดือดแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะเอา ข้าวเบื่อลงเนาะพี่น้องเนาะ ปลาแดกลงพี่น้องปลาแดกลง ปลาแดกจัก2ช้อนครับจัก2ช้อน ปลาแดกมันจืดจักหน่อยก่อนพี่น้อง จากเสือปลาลงอ่ะเอาเครื่องลงมัน นี่ข้าวเบื่อลงข้าวเบื่อลงครับ เข้าบ่ สไลด์ฝน โอเคโอเคครับ โอเค ปลาแดกจืดจักหน่อยครับ ชูรสลงจักหน่อยชูรสลงจักหน่อย น้อยเดียวเท่านั้นพี่น้องมันเอาปลาลงบัดนี้ น้ำปลาลงจักหน่อยพี่น้อง ปลาลงจักหน่อยแล้วก็ปลาลงเลยครับอันนี้ ปลาลงเลยครับ ปลานางพี่น้องปลานางมื้อนี้ ข้าวเดียวก็สุกได้พี่น้องปลานาง ปิดท้ายโดยผักอีตู่ต้นหอมนะพี่น้องจักน้อยจักน้อยข้าวหนึ่ง ครับ ตอนใหญ่ๆเด้อพี่น้อง แกงปลานางใส่ หน่อไม้ส้มครับมื้อนี้ คนมันสิมุนครับ
เอากบเอา
หอมหน่อไม้ส้มพี่น้อง แกงใส่ปลานางนี่สุดยอด หน่อไม้ส้มขาวๆ ปลาสุกแล้วเด้อพี่น้อง ปลาสุกแล้ว ปลาสุกแล้วครับ ผักลงครับ ปิดท้ายแล้วครับ ปิดท้ายแล้ว ต้นหอมกับผักอีตู่ครับผม สุดท้ายแล้วเด้อครับ สุดท้ายแล้ว ตักตอนปลาขึ้นเบิ่งแม่ใหญ่ขึ้นไป โอ้ย บอกพี่น้อง หอมหอม หอมผักอีตู่หอม อันนี้ ปลานางครับ ปลานาง ครับ มีแต่ตอนงามๆ ขาวๆ พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ สุกแล้วเด้อบัดนี้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ